Prompt chatgpt ยังไงให้ได้ผลลัพธ์ที่เป๊ะปังจาก หก กลยุทธ์หลักที่ OpenAI แนะนำให้ทำ OpenAI เพิ่งปล่อยตัวนี้มานะครับ Promptengineering หรือ Guideline หรือ หก กลยุทธ์ในการสั่ง เอ ไอ หรือสั่ง chatgpt ให้ได้ผลงานออกมาได้ตรงตามที่เราต้องการ หก strategy มี tactic ย่อยๆ อยู่ประมาณนี้เลยเนาะ แต่ละกลยุทธ์ก็จะมี tactic เล็กๆ โผล่ขึ้นมา แล้วแถมยกตัวอย่างมาให้เราด้วย เดี๋ยววันนี้จะไปเจาะที่ strategy แรกกันก่อนนะครับ Write clear instruction หรือการสั่งให้มันเฉพาะเจาะจง Write clear instruction พูดง่ายๆนะครับ คืออยากได้อะไรบอก Gen เอ ไอ ไปชัดๆเลย เขาเขียนมาเลยนะว่า เอ ไอ อ่านใจเราไม่ได้เนาะ ถ้ายาวไปก็สรุปให้เขา ห้วนไปก็บอกให้เขาละเอียดมากขึ้น format ไม่ตรงใจก็ยกตัวอย่าง format ที่อยากได้ไป อยากได้อะไรบอกเขาไป หก tactic ย่อยเพื่อถามให้มันชัดขึ้นนะครับ tactic ที่ หนึ่ง ไปดูกัน Include detail in your query to get more relevant answer นะครับ เอาง่ายๆมันคือการ ผมเรียกว่ามันการใส่ detail หรือบริบทของคำถามไปให้ชัด อย่าให้ เอ ไอ เดาว่าเราอยากได้อะไร ให้เหมือนกับเรามีแฟนที่แฟนเป็นคนคิดมากเยอะมากๆ แล้วก็แฟนอยู่คนละวงการ วิธีการที่ดีที่สุดคือ เวลาเราจะเล่าอะไรให้แฟนฟังเราต้องดูว่า โอ๊ย เขาอยู่วงการนั้นนะ เราอยู่วงการนี้นะ ถ้าจะเล่าเรื่องราวของเราให้เขาฟังอ่ะ เราต้องอธิบายเยอะๆ อธิบายให้มันละเอียดเขาจะได้เข้าใจได้ ยกตัวอย่างเช่นครับ นี่ตัวอย่างของเขาเลย เช่นข้อที่สอง Who is the president ประธานาธิบดีคือใคร ประธานาธิบดีที่ไหนอะประธานาธิบดีคนไหน ประธานาธิบดีประเทศไหนอะด้านขวาบอกว่าสิ่งที่ดีกว่าคือระบุรายละเอียดให้ชัด เช่น Who is the president of Mexico in เนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด เอาประมาณเนี้ย เห็นไหมครับว่าถ้าเราระบุว่าเป็น president ของเม็กซิโกในปีนี้ มันก็ชัดเจนเจาะจงมากขึ้น จี พี ที ก็จะได้ให้คำตอบเรามาได้ตรงมากขึ้น tactic ที่ สอง นะครับ ask the model to adopt a persona มันคือการระบุ character ครับ ให้ จี พี ที เป็นคนแบบไหนแล้วต้องตอบยังไง ซึ่งอันนี้ก็แพร่หลายกันอยู่แล้ว คือมาถึงเราต้องบอกให้เขาก่อนว่าเขาเป็น ยู เอ็กซ์ designer ไหม เขาเป็น เอส อี โอ expert ไหม เขาเป็น business consultant ไหม ก่อนที่เราจะถามคำถามในประเด็นนั้นๆเนาะ ซึ่งยกตัวอย่างที่เขายกตัวอย่างมา ตัวอย่างที่เขายกมาเนาะจะเป็นเรื่องกับอาจจะไม่ได้ persona ชัดๆแกบอกว่าทุกครั้งที่คุณตอบกลับมาให้คุณใส่ความตลกมาในแต่ละ paragraph ด้วยอ่ะนี่คือ prompt ของเขาเนาะ เช่น เมื่อฉันถามจุดๆๆให้คุณตอบแบบจุดๆๆอะไรเงี้ย ให้เขียนอีเมลให้กับบอสหน่อยให้กับหัวหน้าของเราหน่อยนะ ถ้าผมไม่ได้ใส่ persona ไปเขาก็จะตอบมาแบบเป็นทางการมากครับก็จะตอบมาเป็นทางการมากๆตาม step เลย แต่ถ้าผมใส่ persona ไปครับว่าให้เขาใส่ความตลกมาระหว่าง paragraph ด้วย This email find you in good spirit อ่า You understand flexible are refreshed to finding the oasis in the middle of work day desert อะไรประมาณนี้ครับ คือเมื่อเราบอกให้เขาเป็น persona แบบไหน เขาก็จะให้คำตอบตรงมากขึ้น ตัวอย่างที่ สาม ครับ จริงๆ อันนี้เขาทำมาเป็น guideline ให้กับ developer เขาก็เลยบอกว่าถ้าเราอยากจะให้ จี พี ที อ่านตรงไหนเนาะ เราใส่สัญลักษณ์หรือตัวคั่นให้กับมันด้วย คือยังไง ช่วยสรุปจุดๆๆๆใน triple quote ให้หน่อย เหตุผลที่เขามักนิยมใช้ triple quote กัน เหตุผลเพราะว่า double quote อย่างเงี้ยมันอาจจะมีในการพิมพ์ประโยคหรือในการ copy บทความมาเนาะ แต่ triple quote มันไม่มี เนี่ยเราบอกไปเลยว่าช่วยสรุปข้อความใน triple quote ให้หน่อย หรือเดี๋ยวเราจะให้ article สอง article นะ ในเครื่องหมาย เอ็กซ์ เอ็ม แอล อ่านะครับ ผมทำแบบนี้ไปเลย คือผมก็ไปก๊อปบทความเรื่อง meditation มาเนาะ คุณจะได้รับบทความ สอง อัน คั่นด้วยแท็ก เอ็กซ์ เอ็ม แอล ในเรื่องเดียวกัน โดยสรุปแต่ละบทความก่อน หลังจากนั้นระบุว่าคนใดโต้แย้งได้ดีกว่ากัน โอเคไหม แล้วผมก็ใส่บทความที่ หนึ่ง ไป บทความที่ สอง ไป แบบแรกครับ ถ้าไม่ได้ใส่ quote หรือใส่ตัวคั่นเนาะ ผมถามไปเลยเนี่ย โยนไปเลย สรุปความแตกต่างของ สอง บทความหน่อย มันก็จะอ่านอ่านแล้วสรุปมาให้ครับ แต่ถ้าเราใส่ quote หรือใส่เครื่องหมายคั่นไว้เนาะ เช่น บทความตืดๆๆๆผลลัพธ์ออกมาจะเป็นแบบนี้ครับ คือบทมันจะสรุปบทความที่ หนึ่ง มาให้ สรุปบทความที่ สอง มาให้ อ่า แล้วมีการเปรียบเทียบให้ด้วยว่าถ้าหากคุณสนใจตืดๆๆๆอธิบายด้วยนะว่าแบบไหนดีกว่ากันนะ เนี่ยครับ การใส่สัญลักษณ์ตอนสั่งงานมันเนาะ จะทำให้มันเข้าใจในเนื้อหาที่เราอยากต้องการให้มันอ่านแบบเฉพาะเจาะจงมากขึ้น อันที่ สี่ ครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่เขาแนะนำกันว่ามันดีมากๆ ซึ่งก็คือการ specific the step คืออะไร มันคือบอกขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าคุณจะทำ คุณต้องทำขั้นตอนที่ หนึ่ง ก่อน แล้วค่อยไปขั้นตอนที่ สอง ขั้นตอนที่ สาม ยกตัวอย่างเช่นครับ เราบอกว่าผมเอาบทความเรื่องการดื่มกาแฟของ BuzzFeed มาเนาะ สิ่งที่ผมทำคือ ถ้าผมบอกให้เขาสรุปมาให้เลย มันอาจจะไม่ได้ข้อมูลที่ดีขนาดนั้น สิ่งที่เขาทำเขาบอกว่า เนี่ยเราเขียนไปเลยว่า จี พี ที ทำตาม step by step นะ step ที่ หนึ่ง นะ เราจะเอาบทความไว้ในนี้ โอเคไหม หลังจากนั้นคุณสรุปบทความเป็นภาษาใดภาษาหนึ่งก่อน ภาษาอังกฤษนี่แหละ หลังจากนั้น step ที่ สอง คุณเอาข้อความที่สรุปใน step ที่ หนึ่ง เนี่ยมาแปลเป็น Spanish หน่อย ซึ่งผมจะลองแปลเป็นไทยแทน แล้วใส่ prefix ไปหน่อย ใส่คำข้างหน้าไปหน่อยว่าเป็นคำว่า translation อันนี้ให้ใส่คำว่า summary อ่ะ ลองกัน สิ่งที่ผมทำครับ ผมก็ก๊อปบทความไปเลยครับ ถ้าผมไม่ได้ให้มันทำตาม step by step แล้วบอกให้สรุปเป็นไทยเนาะ สิ่งที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ การดื่มกาแฟตึ๊ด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 มันก็จะสรุปมาอย่างยืดยาวเลยเนาะ แต่อันเนี้ยผมลองทำตามที่เขา guideline นะบอกว่า step ที่ หนึ่ง summary ภาษาอังกฤษ step ที่ สอง summary เป็นภาษาไทยอ่ะ step ที่ หนึ่ง มันก็ summary ครับ หลังจากนั้น step ที่ สอง ครับ มันก็ออกมาเป็นแบบนี้ เนี่ย summary ปุ๊บ translation ปุ๊บ ก็จะได้ใจความสำคัญมันมา การบอกเป็น step by step ทำให้ จี พี ที ทำงานได้ตามที่เราต้องการมากขึ้น หนึ่งจุดห้า provide example หรือในวงการเรียกมันว่า few shot prompting เนาะ มันคืออะไร มันคือการที่ จี พี ที อาจจะไม่เข้าใจก็ได้ว่าเราอยากให้เขาทำอะไรเนาะ best case ที่ดีที่สุดคือสั่งคำสั่งปุ๊บ แล้วยกตัวอย่างคำตอบที่เราอยากได้เพิ่มไปด้วยอะตัวอย่างที่เขาเนี่ยทำมาให้ เขาสั่งไปก่อนว่าช่วยให้ตอบแบบ consistent style หลังจากนั้นเขาก็ยกตัวอย่างไปครับว่าช่วยสอนฉันเกี่ยวกับ patience ความอดทนหน่อย แล้วเราก็ลองสอนเขาไปด้วยนะว่า ความอดทนเนี่ยคือแม่น้ำอ่ะผมแปลเป็นไทยให้ แม่น้ำที่ตัดผ่านหุบเขาที่ลึกที่สุดมาจากน้ำพุขนาดเล็ก ซิมโฟนีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็มีต้นกำเนิดมาจากโน้ตแค่ตัวเดียว เขาเปรียบเทียบว่าความอดทนมันต้องเริ่มมาจากจุดเล็กๆกลายเป็นจุดใหญ่แล้วเปรียบเทียบกับธรรมชาติ หลังจากนั้นเราบอกว่า โอเค นั้น จี พี ที ช่วยสอนเราหน่อย เราให้ตัวอย่างแล้ว จี พี ที ช่วยสอนเราหน่อยว่า teach me about ocean มหาสมุทร สิ่งที่ จี พี ที ตอบมาให้ผมก็จะเป็นแบบนี้ครับ มหาสมุทรที่กว้างใหญ่และไร้ขอบเขตสะท้อนถึงความกว้างขวางของท้องฟ้าเห็นไหมเปรียบเทียบกับท้องฟ้า เปรียบเทียบกับธรรมชาติ ในความลึกล้ำของมันซ่อนความลับที่ไม่มีใครรู้จักประมาณเนี้ยอย่างเงี้ยครับ คือยกตัวอย่างให้เขา few shot prompting เนาะคืออธิบายตัวอย่างที่เราอยากได้จาก จี พี ที หน่อย มันก็จะทำให้คำตอบที่บางทีมันซับซ้อนออกมาได้ตรงใจกับเรามากขึ้น สุดท้ายครับ specific the desired length of the output เนาะก็คือบอกเขาว่า output ที่เราอยากได้เป็นแบบไหน ยกตัวอย่างง่ายๆ อันนี้ทุกคนน่าจะใช้กันอยู่แล้ว ช่วย summary บทความที่อยู่ใน double quote หรือ triple quote เนี้ยใน ห้าสิบ word ให้หน่อย สอง paragraph ให้หน่อย สาม bullet point ให้หน่อย เราบอก output ที่เราอยากได้ ผมโยนบทความเดิมเข้าไปครับ สุดท้ายมันก็ออกมาเป็นแบบนี้เลย ห้าสิบ คำ ห้าสิบ word เนาะสอง paragraph อ่า มันก็สรุปออกมาเป็น สอง paragraph สาม bullet point มันก็ออกมาเป็น สาม bullet point ให้เห็นไหมก็คือบอกว่า output จะได้เป็นอะไร นี่คือแค่หนึ่งใน หก strategy ที่ OpenAI guideline มาว่า ถ้าเรา prompt แบบนี้เราจะได้คำตอบจาก จี พี ที ได้ตรงใจของเรามากขึ้น สรุปนะครับ มีประมาณ หก ข้ออธิบายไปเลยว่าเราอยากได้อะไร โอเคเนาะ อันที่ สอง คือให้ persona เขาครับ บอกให้เขาเป็นใครสักคน อยากให้เขาเป็นคนแบบไหน อยากให้เขามีความเชี่ยวชาญแบบไหน อันที่ สาม ครับ ใช้สัญลักษณ์คั่นว่าอยากให้ จี พี ที อ่านบทความใน double quote triple quote เนาะ อันที่ สี่ ครับทำตาม step by step ก็คือบอกเขาเลยว่า step ที่ หนึ่ง เขาต้องทำอะไรก่อน step ที่ สอง เขาต้องทำอะไรถัดมานะครับ อันที่ ห้า ครับ ยกตัวอย่างบ้างก็ได้ครับ ถ้าอันไหนที่รู้สึกว่ามันยาก มันซับซ้อน คิดว่าอธิบายไปก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ก็ยกตัวอย่าง output ที่เราอยากได้เนาะ อันที่ หก ครับ บอก output ที่เราอยากได้ครับว่า format เป็นแบบไหน กี่ประโยค กี่บทความ กี่ bullet point ก็จะทำให้เราสั่งงาน เอ ไอ ได้ดีขึ้น และได้คำตอบตรงกับที่ใจเราต้องการมากขึ้น